เป็นตาสะอ่อนนะครับเนาะ พี่น้องพอดีกำลังสิกลับ เห็นเพิ่นลากปลา ลากปลาเลี้ยงครับผม เพิ่นลากปลาเลี้ยง แล้วเบิ่งนำกันครับผม ว่าสิได้ปลาอหย่างว่าเพิ่นเลี้ยงปลา หอยนี่ก็วางไว้ข้างทางก่อนครับผม รถก็จอดไว้แอบไว้นี่ละ ครับเบิ่งนำกันครับ เป็นบ่อปลาเลี้ยงเขาเจ้าครับผม เอาอวนลากเอาเลย อยากเป็นปลาอย่างบ่ครับ ให้กันละ <laughs> สงสัยสิเป็นลูกซ้ายครับผม สอนให้เฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้ ขี้ร้ายแท้ว่าเป็นก้าวแท้สิ <laughs> จะเป็นบ้านเฮา ปลาโดดยงๆอยู่ครับผม ปลาโดดยงๆอยู่ ไข่ปลาขาว ปลาสพุด บ่แม่นดอกว่าสิเป็นปลาน้ำก้อยนี่แหละ ใกล้เข้ามาแล้วครับใกล้เข้ามาแล้ว ถึงให้กันถึงลากเลยครับผม ผมก็ได้มานั่งเบิ่งให้กำลังใจเพิ่นอยู่นี่แหละครับผม
往上拉，一直往上拉，对对，这样对。
ไปแล้ว ปลายังพี่ตัวใหญ่แท้ บ่อปลาเลี้ยงครับ เป็นตะสอนนะครับปลาเลี้ยงสั้นๆสั้นๆ ไข่ปลาขาวสอย ตัวใหญ่น่ะอยู่ปลายๆนี้ครับ ตัวใหญ่สั้นๆสั้นๆ เป็นตาสะอ่อนนะครับเนาะ คล้ายปลากระบอกนี่แหละ ลากไปขึ้นฝั่งฝั่งพุ่นครับผม ที่ส่วนบุคคล ผมก็บ่กล้าย่างเข้าไปละลาบละล้วงคักเนาะ มันเป็นคนบ้านเฮาเนาะครับผม เป็นที่คนใต้หวัน บ่แม่นคนบ้านเฮาเนาะบ่แม่นบ้านเฮาสิไปละลาบละล้วงย่างล่วงเข้าไปที่ของเพิ่นเลยก็มันก็บ่คือเนาะครับผม ก็ คลิปนี้ก็ขอพอไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม ผมก็สิกลับละ ลูกค้ามาล่อหอย ว่าทันได้ฮอดไปไสอยู่ ข้าจะถ่ายคลิปทั้งเพจทั้ง YouTube ทั้ง TikTok ครับผม <laughs> ตามภาษาผมแล้วครับผม เฮ็ดแหน่ เบิ่งบรรยากาศถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งแหน่ครับผม นี่แหละครับผม ไปละ ไปหอละ ระหว่างทางกับสิพ้ออย่างใดถ่ายเบิ่งเรื่อยๆครับผม คลิปนี้ก็ขอพอไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม ขอบคุณหลายเด้อครับผม สวัสดีครับสู้ๆครับ